โอ้ยขอตากินขนมอี
เนื้อหมดนะ
เอ๊ะได้ข่าวว่าหลุดแต่มื้อเช้านี่มึงละมึงละ กูสิบ่ได้เอาโซล่ามสร้างพลุล่ามไว้บัดทีเนี้ย ฮะ
หืม
บักหมา
มันออกต้นน้อยๆถ้าต้นนี้สิกินยาก
ทำเป็น ไปบ่ลงไปในพุ่นบ่ มันก็ลงไปในน้ำพุ่นแล้ว
มันฮ้อนไปนอนในป่าคาบอกว่า
ว้า
เดี๋ยว
โอ้ย ญาติกินอยู่ในมือซะ
ตอนนี้เราบ่กล้ากิน ท้ายเขียว
หันคนที่แก่ออกให้ค้างใส่หั่นเด้ อู้ยมันค้าแขวคือตาเตี่ย <laughs> กินตอนใหญ่บ่ได้ <laughs> หนู
ซื้อขนมปังอันนี้แบบลูกเงี้ยวน้ำไว้กินอยู่